สวัสดีครับ วันนี้ มายามบ่วงนกนะครับ มากู้บ่วง ไปแล้วหลังหนึ่งไม่ถูกนะครับ มาดูหลังนี้กันนะครับ เอ้าโดนแล้วครับ โอ้โห นกไก่นานะครับ ติดตัวหนึ่งนะฮะ สวยเลยครับ ตัวนี้ โอ้โห ติดหลังเมื่อวานนี้ครับที่ไม่โดนนะครับ นกไก่นานะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านกกวักนะครับ ของคน นี่ครับ รอยเท้ามันเยอะมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะโดนวันนี้ โอ้ ติด พันไปหมดเลยครับ <laughs> นกไก่นา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านกกวัก ปึ๊บ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ครับ มาแล้วครับวันนี้ ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ นกตัวใหญ่มาก พยายามอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังนี้ไม่โดนนะครับ คลิปนี้ มาเป็นผลสำลิด ครับ คลิปนี้นกไม่เดินนะครับ ครับได้ตัวเดียวครับ จบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> นะ นกกวัก ครับ ขอบคุณครับ